รักมากๆไม่เปลี่ยนไม่แปลง
อ๋อ
โกจินดีมากๆ
ค่ะ
รักนี้ไม่มีนอกใจ รักโกเลจินครับ
ครับโกลิจินดี รักนี้ไม่มีนอกใจครับ
ดีมากครับ รักนี้ไม่มีหมดใจจากโกริจินดีเลยครับผม
ค่ะอยู่กับลูกชายนะคะวันนี้เดี๋ยวจะสอบถามน้องนะคะว่าได้ทานโคลลาเจนดีแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเจโรมครับ
ครับ
ผมได้ทาน โกเลจินดีแล้วผมหายจากอาการปวดเพราะผมไปเล่นฟุตบอลมาครับ
แล้วเป็นไงบ้างรู้สึกนอนหลับสบายไหมครับ
นอนหลับสบายมากครับ
ค่ะแล้วหนูเคยทานบ่อยไหม
บ่อยมากครับ
ค่ะ
ผมชอบมากครับรักนี้ไม่มีนอกใจรักโกเลจินครับ
ค่ะอยู่กับลูกชายนะคะลูกชายคนโตนะคะค่ะก็เป็นผลลัพธ์นะคะที่ได้ทานโคลลาเจนดีไปนะคะแล้วก็ประทับใจวันนี้อยู่กับน้องเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้หนูแนะนำตัว
สวัสดีครับ ผมชื่อเอลครับ ผมมีอาการปวดหัวคัดจมูกนอนไม่หลับไม่สบายครับ
ค่ะ
แต่พอผมได้ลองทาน โกลิจินดีครับ พอทานไปก็หลับสบาย
ค่ะ
ไม่ปวดหัวคัดจมูก ก็หายครับ โล่งเลยครับ ครับผม ผมชอบทานตัวนี้มากครับผม นี่ครับโกลิจินดี
ค่ะ
รักนี้ไม่มีนอกใจครับ
ค่ะอยู่กับอีกหนึ่งผลลัพธ์นะคะวันนี้ที่ได้ทานโคลลาเจนดีไปแล้วก็มีความประทับใจนะคะวันนี้ขอสัมภาษณ์นะคะคุณเตระพัฒน์นะคะหลังจากที่ทานไปแล้วดีขึ้นอย่างไรเดี๋ยวให้คุณพี่พูดให้ฟังกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เมื่อผมได้ทานผลิตภัณฑ์โกริจินดีนะครับ
ค่ะ
ก็ปกติจะนอนหลับยากนะครับ เหนื่อยง่าย เพราะทำงานเยอะพักผ่อนน้อยนะครับ
ค่ะ
เมื่อผมได้ทานโกริจินดีนะครับ กล่องนี้เลยนะครับ
กล่องนี้นะคะ
กล่องนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อาการปวดหัวก็หายไปแล้วก็นอนหลับดี ตื่นเช้ามาสดชื่น แล้วก็มีแรงกำลังในการทำงานในวันต่อไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมขอแนะนำว่าโกริจินดีเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ อย่าลืม ไปทานกันนะครับผม รักโกริจินดีมากครับ รักนี้ไม่มีหมดใจจากโกริจินดีเลยครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อนะคะค่ะก็มาบอกข่าวดีกับทุกท่านค่ะก็เราจะแจ้งข่าวดีนะคะว่าเรามีนะคะงานพิเศษเลยค่ะโกเลจินดีครบรอบ 12 ปีนะคะทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้อยู่นะคะถ้าได้มาร่วมงานกับเรานะคะวันที่ 2 กันยานี้ค่ะจะได้รับผลิตภัณฑ์โกเลจินดีไปลองทานกันนะคะถึงมูลค่า 555 บาทเลยนะคะเป็นงานครบรอบ 12 ปีที่เราทางบริษัทนะคะ ดีเน็ทเวิร์กได้จัดขึ้นค่ะแล้วก็เป็นข้อมูลวิชาการนะคะที่จะทำให้เราได้รู้ว่าโกเลจินดีอย่างไรนะคะแล้วก็ผลลัพธ์นะคะวันนี้อ้อก็ได้ทานนะคะแล้วก็ครอบครัวได้ทานค่ะจะพามาคุยกับคุณแม่นะคะที่ทานโคลลาเจนดีเป็นประจำเลยนะคะค่ะวันนี้อยู่กับคุณแม่บุญรักษ์นะคะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วว่า ทานโกเลจินดีไปแล้วก็มีอาการรู้สึกประทับใจอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราฟังจากปากคุณแม่เลยค่ะ ค่ะคุณแม่ก็สอบถามคุณแม่นิดนึงเนาะว่า
จ้า
หลังจากที่คุณแม่ได้ทานโคลลาเจนดีไปอะค่ะก่อนหน้านี้สุขภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ก่อนหน้านี้มันมีอาการเหนื่อยแล้วก็เป็นหอบ
ค่ะ
แพ้อากาศเป็นบ่อยพูดไม่ออก
อื
ก็
ม
เป็นบ่อยมากพอได้ทาน
ค่ะ
โคลลาเจนดีไปก็ รู้สึกว่ามันโล่งแล้วก็มันหายใจสบายมันไม่เหนื่อย
ค่ะ
ก็ดีมาก ก็อยากให้ทุกคนลองทานดู
ค่ะคุณแม่ประทับใจไหมคะ
ประทับใจมากก็จะทานไปเรื่อยๆเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันดีมากๆ
นี้นะคะคุณแม่บอกว่าประทับใจมากแล้วก็ รักโคลลาเจนดีไหมคะคุณแม่
รักมากๆ
ค่ะคุณแม่บอกว่ารักโคลลาเจนดีนะคะ
รักมากๆไม่เปลี่ยนไม่แปลง
อ๋อ
โคลลาเจนดีมากๆ
ค่ะโคลลาเจนดีนะคะคุณแม่บอกว่าสุดยอดแล้วก็รักโคลลาเจนดีรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะรักนี้นะคะคุณแม่บอกว่าประทับใจมากนะคะสำหรับโคลลาเจนดีนะคะค่ะทุกท่านนะคะอย่าลืมมาร่วมงานนะคะแล้วก็ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะโคลลาเจนดีของเรานะคะรักนี้ไม่มีนอกใจเลยนะคะถ้าทุกท่านมาร่วมงานจะได้โคลลาเจนดีนะคะไปลองทานกันทุกท่านเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ